โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปร้านผัดไทยริมคลอง ตรงนี้อยู่ที่ปทุมธานี เขาเป็นร้านริมน้ำเลย ก็คือเดี๋ยวเราขับรถจากที่พักเราก็ประมาณ 10-15 นาที รัดเข็มขัดด้วยนะครับ โอเค เราไปกัน เดี๋ยวไม่ถึงนู่นเลย ไปดูหน้าทางเข้ามันจะเล็กไม่ใหญ่เห็นเขาบอกว่าที่นี่ทางเข้าอ่ะเขาเล็กมาก รถคันเดียวก็คือ ต้องสวนกันไม่ได้อ่ะต้องคอยจอดรอกันแอบกัน ทางเข้าเล็กจริงๆ แต่ รสชาติดีราคาโอเค มีของขายเยอะครับ เดี๋ยวเราไป กัน โอเค เห็นตัวเลขไหมครับ40 องศา ดูแดดครับ ร้อนละลาย เราก็จะข้ามสะพานสะพานเลยนะสะพานนวลชวีอ่ะ ถูกต้องสะพานนวลชวีที่มีข่าวคุณหมอเอาศพมาโยนทิ้งที่แม่น้ำ ก็จะเป็นสะพานที่มีประวัติ เก่าแก่ เดี๋ยวเราไปดูประวัติกัน เดี๋ยวผมอินเสิร์ตให้ดู
12 กันยายน 2502 พบศพหญิงสาวลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้กับท่าเรือวัดเฉลิมพระเกียรติ สภาพศพขึ้นอืด มือพาดอก สวมเสื้อแขนกุดสีฟ้ากระโปรงสีดำ สวมแหวนลงยาสลัดสกุลรามเดชะ แพทย์ชันสูตรพบมีบาดแผลถูกแทงสามแผล
มีคนมาตกปลา อินเสิร์ตประวัติ
ทำไมใส่ไม่ได้เนี่ย ป้าทำไมใส่ไม่ได้อ่ะ
ใส่ผิดด้านอ่ะ ใส่ดีๆดิ เออจับดี
แล้วจะใส่ยังไง
โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง โคตรซิ่ง ไม่รู้จริง ๆ อยู่นิ่งไม่ได้
ๆโคตรสิ่ง
ใส่ยังไงเนี่ย
โคตรสิ่ง โคตรสิ่งโคตรสิ่งโคตรแซด
ทำไมแว่นนี้เป็นไรเนี่ย
โคตรสิ่ง
อ้าวทำไมใส่ไม่ได้เนี่ย
มานี่ลูก ทำงี้อ่ะ เราลองใส่ใหม่ โอ้ยน้ำตาแทบเล็ด
ใส่ได้เลยอ่ะ
เออโอเค
โคตรซิ่ง โคตรวิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริง
วนกันไปอะเนาะ
ๆ อยู่นิ่งไม่ได้
แหละ ต้องเข้าซอยอีก ก็เดี๋ยวรอไปถึงร้าน ก็ได้ไปดูกันว่า มีแมวด้วยหรือเปล่า ครั้งก่อนที่ไปมีแมวด้วย แล้วก็อยู่ริมน้ำน่าจะไม่ร้อน
Search Google เลยครับ ถ้าเรา
ร้านนี้นะ
search Google ก็จะเห็นเลย เดี๋ยวผัดไทยริมคลองนี่เรากลับรถ
ก็จะเป็นแบบว่า อยู่ริมคลอง
โอเคอีกแป๊บเดียวเราไปดู
น่าจะอีกแป๊บหนึ่ง
ก็ทางมันแคบ โอ้โห นี่เปล่าครัวยายเอิบ ทางยาว เละ ทางอย่างเล็ก
ใช่ค่ะ
มีไหม
ก็ต้องขับช้าๆนิดนึง ไม่งั้น ไม่ได้สังเกตก็จะเลยไปเลย ไป
นี่ รถเต็มเลยนะครับ
ถ้าที่เราเปิดไว้ นี่แหละ
อันนี้คือ
โอเคมีที่จอดพอดี
ร้านนะ
สวยงาม เลยโอเค
จะไปดู
อันนี้คือร้าน
ตอนนี้ก็
ไปเล่น
มันไม่
คือ
ร้านที่ไม่เหมือนร้าน
โทรศัพท์
ร้านที่เหมือนบ้านคน
จะไปเล่นโทรศัพท์
โอเค เราได้ที่จอดตรงนี้พอดีนะ
ถ่าย โอเคเราก็มาถึงแล้วอันนี้รถเต็มเลยนะครับเอาแว่นให้คุณป้าเลย ก็คือที่จอดบึ้มเลยแต่เราได้ที่จอดพอดีก็เดี๋ยวเราลงไปดูกันครับว่าริมน้ำบรรยากาศ ดูเลยเนี่ย ดูเลยเนี่ย ไม่ตายปะเนี่ย
หลับสนิทเลย ไป คนน่าจะเยอะวันนี้ เพราะว่าวันอาทิตย์ ก็หาร้านเปิดยากมากๆ อ่ะ ตรงนี้อ่านก่อนนะ ทางร้านเขาว่าอย่างนี้ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปหาที่นั่งข้างใน
ตัวนี้ เขาเป็นคุณยายแล้วชื่อคุณยายแคทตี้ น้องหมามอมแมมเชียว
น้องแมม
มีกาแฟด้วย
มีเครื่องดื่ม
ได้สิลูก เดี๋ยวไปนั่งก่อนเดี๋ยวเขาก็ตักแปะตรงที่ให้อาหารปลาด้วย
คนเยอะมาก
ไปเรื่องดีลูกเดี๋ยวไปที่นั่งก่อนเดี๋ยวเรามาตัก
ให้อาหารปลา
ไปเฮ้ยมีของขายด้วย
อันนี้เป็นครัว ไปสิเดินหาที่นั่ง
หาที่นั่งก่อน
ริมน้ำแบบนี้เลย ก็จะค่อนข้างบ้านๆนิดนึงอะ ทางเดินก็จะ
นั่งก่อน
ทุลักทุเลหน่อย
ไปถ่ายบนสะพานดีกว่า หลบน้อง ถ่ายนะ ไปหาที่นั่งก่อน ต้องจ่าย
ค่อนข้างจะออดแอด ริมน้ำของแท้
คือ
อย่าเข้าไปใกล้
คนเยอะเลยวันนี้รอบนี้ เดี๋ยวไป หาโต๊ะ เดี๋ยวไปหาโต๊ะที่นั่งก่อน อ่ะก็เดี๋ยวได้ตรงนี้นะ
เราหาที่นั่งก่อนแล้วเราก็ไป
ที่นั่งหายากมากเลยเดี๋ยวรอเขามาเก็บโต๊ะให้แป๊บนึง
ตกน้ำ มาสั่งเมนูกันก่อนลูกเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลา
เมนูนะก็
ไป
นี่เลย
ดูอะไร
นี่อันนี้คือเมนู
เมนูเหรอ ดูนี่เหรอ
เดี๋ยวสั่งเมนูก่อน รอเขามาเก็บโต๊ะ
ราคาดีมากเลย
ป้าป๋าจะเอาน้ำอะไร
เอาน้ำอเมริกาโน่ดีกว่า
เมกาโน่ไม่มี
เราดูกันเมนู
น้ำไม่มีเอาน้ำไหน
เครื่องดื่มเขาก็โอเคนะครับตอนนี้ มี40 40 35 40ราคาโอเคเลย ไปให้อาหารปลากัน
นี่เป็นผัดไทยกากหมู ไม่ได้ใส่ เป็น สั่งเป็นผัก อันนี้เป็น กากหมูเป็นชิ้นๆใส่ไม่ได้ใส่ผักไม่ได้ใส่
เป็นชิ้น บึ้มบึ้มเลย
ถั่วมา
โอเค
อันนี้ผัดไทยธรรมดา
อันนี้
50 บาท ห่อกลับบ้าน ของ หน้าตาน่ากินมาก
นี่ กล่องเบลเลอร์เลย อ้วนอ้วน อ้วนจับกล้วยหมดยัง เดินไปดิ กล้วยหมดยังป้า
กล้วยหมดยัง
<laughs> ว่าใคร
ฮัลโหล ทำไมไม่รับสายอ่ะไม่มีเสียงเลย อยู่บ้าน โยมมีตัวผิด เอ้ย 1 4 4 7 8 0ฮัลโหล เป็นอะไร
ไปดูเถอะเดินไปดู เดินขึ้นไป
ไปวางที่โต๊ะไปพอแล้ว
ไปสิ ฝั่งนู้น
ว่าบ้านไม้ มาจะใส่แบบ แก้ว
พังแล้วหนูขี่เป็นปะ
ไม่เป็นอ่ะ ปิดไฟก็ยังเป็น เราพี่ก้าว
ต้นไผ่มาเลยเลย
อุ้ย ฟ้าจะดูน้ำอ่ะ
เขาเรียกเหล้าสมัยโบราณ
ตอนเด็กๆปู่ก็ชอบกินอ่ะ ตอนเด็กๆปู่ชอบกินบ่อย
เอาละครับเรากินเสร็จแล้วอันนี้เราก็จะปิด ที่หน้าร้านเห็นไหมครับบรรยากาศ ก็มีร้านกาแฟเล็กๆนี่เปิดมารอบที่แล้วยังไม่มีเลย ตรงนี้เป็นมุมกาแฟสด โอเคเดี๋ยวเราก็รอกาแฟเสร็จแล้วเราก็กลับ บ้าน ฟิลดีจ้า ก็คือทั้งหมดนี้เราบอกเลยว่าเราถ่ายจากมือถือเครื่องเดียวทั้ง insert ทั้งภาพทั้งวิดีโอ เดี๋ยวจะว่าสวยคมครับ ไปกันก่อนคลิปหน้าเราไปรีวิวที่ไหนก็ แนะนำกดติดตาม Subscribe ให้กำลังใจกับ ปะป๋าทั้งวันกับพี่ยินด้วย ไปก่อนแล้วบ๊ายบายก่อนเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย